แคนดี้จอมแก่น เล่ม 5 EP ที่ 6 แคนดี้ เธอรู้อะไรมากกว่านี้เหรอ เธอรู้จักเขาเพียงแต่ชื่อเท่านั้น ไม่ค่ะ หนูรู้เรื่องของเขาเยอะค่ะ เขาเป็นคนร่าเริงและกล้าหาญมากค่ะ ทั้งหมดนี้มันอยู่ในตัวของฉันอย่างนั้นหรือ พยายามนึกเข้าสิคะ นึกเข้า หนูจะคอยช่วยคุณอีกแรง เธอต้องกลับไปโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ ฉันหายเป็นปกติแล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นแล้ว ลาก่อนแคนดี้ ฮะ คำว่าลาก่อนแคนดี้จากคุณอัลเบิร์ตทำให้แคนดี้ถึงกับหน้าเสีย แล้วอัลเบิร์ตก็ลุกขึ้นและเดินจากไป คุณอัลเบิร์ต ฉันคงอยู่คนเดียวได้ อย่าเป็นห่วงไปเลยนะ คุณอัลเบิร์ต อย่าไป อย่าไปค่ะ ถ้าความทรงจำฉันกลับคืนมา ฉันต้องมาหาเธอแน่ๆ ไม่ได้ คุณยังไปไม่ได้ ฉันต้องตอบแทนบุญคุณคุณ ตอนที่แอนโทนีตาย คุณเป็นคนช่วยชีวิตฉันไว้ และตอนที่แยกกับเทริส คุณเป็นคนให้กำลังใจหนูมาตลอด คราวนี้ถึงตาหนูบ้าง แคนดี้ กรุณาให้หนูช่วยเถอะค่ะ ถึงหนูจะใจไม่ดีเท่าคุณ แต่หนูก็อยากช่วยค่ะ แคนดี้ขอร้องอัลเบิร์ตทั้งน้ำตา ด้วยคำพูด สีหน้า และกิริยาท่าทางของแคนดี้ที่สัมผัสได้ถึงความจริงใจ ก็ทำให้อัลเบิร์ตหยุดชะงัก ที่หนูบอกว่ามีพี่ชายอยู่บ้านนอก ความจริงแล้วหนูเป็นเด็กกำพร้า หนูคิดว่าคุณเป็นเหมือนพี่ชายของหนูจริงๆค่ะ พี่ชายจริงๆ ใช่ ถ้าฉันมีคุณอัลเบิร์ตอยู่ใกล้ๆ แคนดี้ คุณอัลเบิร์ตจับที่ไหล่ของแคนดี้อย่างอ่อนโยน ที่โรงแรมที่พักของเทริส ในขณะที่แม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่นั้น อรุณสวัสดิ์ค่ะ มีจดหมายถึงคุณค่ะ ครับ ขอบคุณนะครับ เทริสรับจดหมายจากแม่บ้าน วันนี้คุณซ้อมดึกอีกสิละคะ ครับ พยายามเข้านะคะ ฉันเป็นแฟนคุณมาตลอด <laughs> บ๊ายบาย แล้วเทริส ก็แอบมาอ่านจดหมายอยู่ที่มุมหนึ่งของตึก เทริส สบายดีหรือเปล่าคะ แคนดี้สบายดีนะ ฉันออกจากหอพักที่โรงพยาบาล แล้วไปเช่าบ้านพักอยู่แถวชานเมือง อยู่กับคุณอัลเบิร์ตและปูเป้ ฮะ อะไรนะ ฉันพบเขาโดยบังเอิญ ขนาดตัวเองยังไม่อยากเชื่อเลยล่ะ ตั้งใจว่าจะช่วยจนกว่าความทรงจำเขาจะกลับคืนมา ถ้าฉันได้เงินเดือนแล้ว จะให้บอกให้นะ วันหยุดทีไร ฉันก็พาคุณอัลเบิร์ตไปเที่ยวเสมอ ดูเหมือนความทรงจำเขาจะกลับคืนมาบ้างแล้ว โชคดีที่สแตร์สร้างรถสำหรับไปแคมปิ้งได้ เราถึงมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันเกือบทุกวันอาทิตย์ เราอยู่กันอย่างง่ายๆ แต่พอมีทุกคนมารวมกัน ก็มีเสียงดังเป็นบ้าเลย พูดซะจนนึกภาพออกเลยนะแคนดี้ คุณอัลเบิร์ตดูร่าเริงขึ้นมาอีกนิด แต่เขามักจะเหม่อลอยอยู่เรื่อยๆ บางครั้งฉันก็ยังคิดเลยว่า ถ้าเทริสอยู่ เรื่องต่างๆ มันอาจจะดีกว่านี้ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ชวนฉันไปดูการแสดง เอ๊ะ คุณจะเข้าถึงบทบาทไหมนะ อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยล่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และอย่าลืมเขียนจดหมายมาอีกล่ะ ตอนนี้แคนดี้อยู่กับคุณอัลเบิร์ต ก็แล้วไป ถ้าเป็นกับคนอื่นแล้วก็ น่าดูชม คุณอัลเบิร์ตสูญเสียความทรงจำอย่างนั้นหรือ แบบนี้แคนดี้คงจะลำบากแย่ ผมอยากช่วยเหลือคุณจัง แคนดี้ เฮ้ เริ่มแล้ว ไฟมาทางนี้หน่อย อีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น เฮ้ย ผมยังไม่เข้าใจบทตรงนี้เลย ไหนๆ ตัวละครแต่งตัวเสร็จเมื่อไหร่ ถ้าแคนดี้รู้ว่าเราเล่นบทโรมิโอ คงจะตกใจแน่ๆ อัลเบิร์ตนึกในใจ พร้อมกับกระหยิ่มยิ้มย่องกับตัวเองอย่างรู้สึกมีความสุข จบ EP ที่ 6 โปรดติดตามตอนต่อไป